Good morning and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Once again, let's take the time to get into the Word of God
อยากจะให้เราได้ใช้ช่วงเวลานี้ในการศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
and allow the very thoughts of God to rule our mind.
และอนุญาตให้ความคิดของพระเจ้าที่จะปกครองอยู่เหนือความคิดของเรา
The scripture tells us
พระคัมภีร์ได้บอกกับเราว่า
to let the word of Christ dwell richly in our hearts.
ให้พระวาทะของพระคริสต์ดำรงอยู่ในเราอย่างบริบูรณ์
So the amount of the Word of God that we put into us
เพราะว่าขนาดของถ้อยคำของพระเจ้าที่เราใส่เข้าไปภายในเรานั้น
determines the level of faith we walk in.
จะสามารถกำหนดถึงระดับความเชื่อที่เราจะใช้ในการดำเนินชีวิตนี้ได้
And every benefit that Christ has for us through his redemptive work
และผลประโยชน์ทุกอย่างที่พระคริสต์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราในงานแห่งการไถ่ของพระองค์นั้น
is accessed by faith.
เราสามารถจะเข้าไปรับได้ด้วยความ เชื่อ
So we pray that the Word of God will increase your faith today.
เราก็ขออธิษฐานว่าถ้อยคำของพระเจ้าจะทำให้ความเชื่อของคุณสามารถทำงานได้เพิ่มพูนขึ้นในวันนี้
So let's look at today's scripture.
อยากจะให้เรามาดูในข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ด้วยกัน
In Mark 1:15,
ในมาระโกบทที่1ข้อ 15
it says, "And saying, the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Repent and believe in the gospel."
และตรัสว่าเวลากำหนดมาถึงแล้วและแผ่นดินของพระเจ้าก็มาใกล้แล้วจงกลับใจเสียใหม่และเชื่อข่าวประเสริฐเถิด
There's a very powerful revelation concerning our faith in Jesus Christ here.
มีการเปิดเผยความจริงที่สำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆสำหรับการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อของเราจากในข้อนี้
And concerning how much we experience the power of the gospel in our lives.
แล้วก็จะเป็นตัวกำหนดว่าเราเองจะได้รับประสบการณ์กับข่าวประเสริฐมากขนาดไหนในชีวิตของเรา
Now, you see, many Christians have a very limited, one-sided understanding of what the gospel is all about.
คริสเตียนมากมายก็ยังมีความเข้าใจที่จำกัดอยู่หรือว่าอาจจะแค่เข้าใจในด้านใดด้านหนึ่งของข่าวประเสริฐเท่านั้น
Most Christians put the benefits of the gospel only in the afterlife.
คริสเตียนส่วนมากก็คิดว่าผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากข่าวประเสริฐนั้นเนี่ยจะเกิดกับชีวิตหลังจากที่เราจากโลกนี้ไปแล้ว
And like I often say, that's not wrong, but that's incomplete.
อย่างที่ผมพูดอยู่เสมอว่าการเชื่อแบบนั้นมันก็ไม่ได้ผิดเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้ครบถ้วนสมบูรณ์เท่านั้นเอง
The good news of Jesus' redemptive work at the cross
ข่าวดีในเรื่องการไถ่ของพระเยซูคริสต์บนกางเขน นั้น
and says that redemption touches every area of our lives.
ได้ทำให้การไถ่ของเรานั้นครบถ้วนในทุกๆด้านของชีวิตเลย
So it's not just life after death,
ไม่ใช่ชีวิตหลังจากความตายหรือเมื่อจากโลกนี้ไปเท่านั้น
but life here in the earth as well.
แต่ยังสามารถส่งผลกระทบกับชีวิตบนโลกในขณะนี้ได้ด้วย
Now, That may sound very simple, but not many Christians have a deep understanding of this truth.
ตรงนี้มันอาจจะฟังดูเป็นสิ่งที่เรียบง่ายแต่ก็ยังมีคริสเตียนจำนวนมากมายที่ยังไม่เคยได้ยินหรือไม่ได้เข้าใจในความจริงนี้เลย
So I want to remind you again that you can experience the power of the gospel every single day in every area.
ผมเองก็อยากจะย้ำกับคุณอีกครั้งหนึ่งว่าคุณสามารถจะได้รับประสบการณ์กับข่าวประเสริฐตรงนี้ได้ทุกๆวันแล้วก็ในทุกด้านของชีวิตด้วย
That's why the scripture says
นี่คือเหตุผลที่พระคัมภีร์เองได้บอกว่า
that the gospel is the power of God.
ข่าวประเสริฐเป็นฤทธิเดชเดียวของพระเจ้า
All right, so the more you have gospel truth in your life,
ยิ่งคุณมีความจริงของข่าวประเสริฐในชีวิตของคุณมากเท่าไหร่
the more you're able to experience the power.
คุณก็จะได้รับประสบการณ์กับฤทธิเดชตรงนี้มากยิ่ง ขึ้น
But now here, Jesus says something that is so important.
และในข้อนี้พระเยซูได้พูดอะไรไว้บางอย่างที่สำคัญมากเลย
Notice he says, repent and believe in the gospel.
พระองค์บอกว่าจงกลับใจเสียใหม่แล้วก็เชื่อข่าวประเสริฐ เถิด
Now it's very interesting that repentance and belief goes together.
ก็น่าสนใจมากที่ในข้อนี้บอกว่าการกลับใจใหม่และการเชื่อนั้นน่ะจะทำงานควบคู่กัน
In order for the gospel to have full impact in every area of our lives,
ในการที่ข่าวประเสริฐจะสามารถส่งผลกระทบกับชีวิตของเราได้อย่างเต็มที่
we must allow the truths of the gospel to cause repentance in our hearts.
เราจะต้องยอมให้ความจริงของข่าวประเสริฐเนี่ยทำให้เรากลับใจใหม่อย่างแท้จริง
Now I'm going to say something that if you don't listen carefully, you may misunderstand.
ผมอยากจะขอพูดอะไรตรงนี้สักนิดนึงแล้วก็อยากจะให้คุณเนี่ยตั้งใจฟังดีๆนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยคุณอาจจะเข้าใจผิดได้
Repentance is not turning from sin first.
การกลับใจใหม่ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงการหันหลังให้กับความบาปก่อน
Turning from sin is a fruit of repentance.
การหันหลังให้กับความบาปนั้นเป็นผลที่เกิดขึ้นจากการกลับใจภายใน
But true repentance
การกลับใจที่แท้จริง นั้น
is a change of beliefs.
ก็คือการที่เราได้เปลี่ยนความเชื่อของเราใหม่
For example, when we change our beliefs about our new nature,
ตัวอย่างเช่นเมื่อเราเองได้เปลี่ยนความเชื่อของเราใหม่เกี่ยวกับลักษณะตัวตนที่เราได้รับในพระคริสต์
then the effect will be we will turn away from sin.
ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือจะทำให้เราหันหลังจากความบาป
In other words, sin will no longer be attractive to us.
คือความบาปไม่ได้เป็นสิ่งที่เราสนใจอีกต่อไป แล้ว
So it's not about trying hard to turn away from sin.
มันไม่ใช่เรื่องของการที่เราจะต้องพยายามด้วยความประพฤติของเราสำหรับการหันหลังให้กับความบาป
But it is taking the truths of the gospel and changing our beliefs with that. That's called repentance.
แต่เป็นการที่เรานั้นเปิดใจที่จะรับเอาความจริงของข่าวประเสริฐแล้วจากความเชื่อตรงนั้นทำให้เราได้หันหลังจากความบาป
So basically, repentance is believing in your heart in line with the truths of the gospel.
จริงๆการกลับใจใหม่ก็คือการที่เราเชื่อในใจของเราให้ตรงกันกับความจริงของข่าวประเสริฐ
Repentance is renewing the way we think.
การกลับใจใหม่ก็คือการที่เราเปลี่ยนวิธีคิดหรือแนวความคิดของเราใหม่
Whether it's about God,
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระเจ้า
about ourselves,
เรื่องของตัวเรา เอง
or about everything in our lives.
หรือว่าเกี่ยวกับทุกเรื่องในชีวิตของเรา
Repentance basically is agreeing with God.
การกลับใจใหม่จริงๆแล้วก็คือการเห็นด้วยกับพระเจ้าเท่านั้นเอง
That's it, agreeing with God.
การเห็นด้วยกับพระเจ้า
And God's truth has come to us through the gospel.
และความจริงของพระเจ้าเนี่ยได้เข้ามาในชีวิตของเราผ่านทางข่าว ประเสริฐ
So the gospel is God speaking to us.
ดังนั้นข่าวประเสริฐก็คือสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเรา
And when we think in line with the gospel, that's repentance.
และเมื่อเราคิดให้ตรงกันกับข่าวประเสริฐนั่นก็คือการกลับใจใหม่
We need to think like God thinks concerning our health.
เราก็จำเป็นจะต้องคิดให้เหมือนกับที่พระเจ้าคิดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของ เรา
We need to think like God thinks concerning our finances,
เราก็จำเป็นต้องคิดให้เหมือนพระเจ้าคิดเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
concerning our marriage,
เกี่ยวกับชีวิตคู่
concerning our future,
เกี่ยวกับอนาคตของตัวเราเอง
concerning our situation.
หรือว่าเกี่ยวกับสถานการณ์ของ เรา
We need to think in line with the gospel.
เราจำเป็นต้องคิดให้ตรงกันกับข่าวประเสริฐ
And see, that's true repentance.
นี่แหละคือการกลับใจใหม่ที่แท้จริง
The problem is many Christians are trying to fight sin and overcome sin by themselves.
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือคริสเตียนพยายามที่จะต่อสู้กับความบาป พยายามที่จะเอาชนะความบาปนั้นเนี่ยด้วยกำลังของเขา
Without changing their beliefs by what the gospel says about themselves.
โดยที่ยังไม่ได้เปลี่ยนความเชื่อใหม่ให้ถูกต้องเกี่ยวกับสิ่งที่ข่าวประเสริฐได้พูดเอาไว้ถึงตัวตนใหม่ของ เขา
For example, the gospel says we are brand new.
เพราะว่าข่าวประเสริฐบอกว่าเราตอนนี้เป็นคนใหม่ แล้ว
We are righteous.
เราเป็นคนชอบ ธรรม
We have a new nature in Christ.
เรามีลักษณะใหม่ของพระคริสต์อยู่ภายในเรา
See, we have to believe these things
เราจำเป็นที่จะต้องเชื่อในสิ่งต่างๆเหล่านี้
instead of trying to fight sin.
แทนที่เราจะไปพยายามต่อสู้กับความบาป
And when we repent with this truth,
และเมื่อเรานั้นกลับใจใหม่ด้วยความจริงนี้
we will be able to turn away from sin.
ก็จะทำให้เราเห็นว่าเราสามารถหันหลังให้กับความบาปได้อย่างแท้จริง
Repentance
การกลับใจ
is actually elevated thinking or making your thoughts go to the level of God.
คือการที่เรานั้นน่ะยกระดับความคิดของเราหรือว่าเลื่อนตำแหน่งให้กับความคิดของเราให้อยู่ในระดับเดียวกันกับพระเจ้า
It's like you are in the ground floor, you go inside the elevator,
ก็เหมือนกับตอนนี้คุณอยู่ชั้นใต้ดินแล้วคุณก็เข้าไปในลิฟต์
and you press 25th floor or whatever.
แล้วคุณก็อาจจะกดว่าคุณอยากจะขึ้นไปชั้นที่ 25
And you're standing there,
คุณยืนอยู่ในลิฟต์นั่นแหละ
and the elevator takes you higher and higher and higher.
แล้วก็ลิฟต์ก็จะนำคุณเนี่ยให้ขึ้นไปสูงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
That's what happens in your mind when you receive the truth of the gospel.
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในความคิดของคุณเมื่อคุณเองได้เปิดใจยอมรับข่าวประเสริฐ เข้ามา
And the way you think keeps changing, goes higher and higher and higher, according to the standards of redemption.
แล้วคุณก็จะเห็นว่าวิธีคิดของคุณก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็สูงขึ้นแล้วก็สูงขึ้นแล้วก็สูงขึ้นจนไปถึงอยู่ในระดับมาตรฐานเดียวกันกับความจริงของข่าวประเสริฐ
That's repentance.
ตรงนี้แหละที่เราเรียกว่าการกลับใจ
Many of us,
เราหลายๆคน
we think very low about ourselves,
เราอาจจะคิดถึงตัวเองในระดับที่ต่ำกว่าความเป็นจริง
below the truth of the gospel.
ต่ำกว่าความจริงของข่าว ประเสริฐ
And that's not humility.
และตรงนี้ไม่ใช่ความถ่อมใจ เลย
That's actually unbelief.
จริงๆแล้วมันคือความไม่เชื่อ
When we think in the standard of the gospel of Jesus Christ,
เมื่อเราคิดตรงตามมาตรฐานของข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
God calls it faith and humility.
พระเจ้าเรียกว่านั่นคือความเชื่อและความถ่อมใจที่เรามีต่อพระองค์
God calls that true repentance,
พระเจ้าเรียกว่านั่นคือการกลับใจที่ แท้จริง
because true repentance is agreeing with God.
เพราะว่าการกลับใจที่แท้จริงก็คือการเห็นด้วยกับพระเจ้า
And it's not just repentance about how we go to heaven.
และมันไม่ใช่เรื่องของการกลับใจเกี่ยวกับวิธีการไปสวรรค์เท่านั้น
For example, before you believe that religion can take you to heaven,
ตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยคุณอาจจะเชื่อว่าการนับถือศาสนาทำตามหลักของศาสนาจะทำให้คุณไปสวรรค์ได้
or good works can take you to heaven.
หรือการทำความดีก็จะทำให้คุณไปสวรรค์ ได้
But when you hear the gospel, you change your thinking
แต่ตอนนี้เมื่อคุณได้ยินข่าวประเสริฐคุณก็เลยเปลี่ยนความคิดใหม่
that it's only Jesus' sacrifice that can take you to heaven.
ว่าเฉพาะการเสียสละชีวิตของพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่สามารถจะนำคุณไป สวรรค์ ได้
So what happened? You change your belief
เกิดอะไรขึ้นก็คือตอนนั้นเนี่ยคุณกำลังเปลี่ยนความเชื่อของคุณ ใหม่
and you receive salvation through Jesus.
แล้วคุณก็เลยได้รับความรอดโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
You can do this in other areas too.
คุณก็สามารถจะเอาวิธีตรงนี้ไปใช้กับเรื่องอื่นๆได้ด้วย
Before you believe,
ก่อนที่คุณจะเชื่อ
for example, concerning your health, maybe you used to believe,
ตัวอย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของคุณเนี่ยก่อนหน้านี้คุณเคยเชื่อว่า
oh, I'm a human, so sickness is part of my life.
ฉันก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเรื่องของความเจ็บป่วยก็เป็นเรื่องปกติของ ชีวิต
The older I get, the sicker I'll get.
ก็ยิ่งอายุมากขึ้นหรือแก่ลงก็ต้องเจ็บป่วยมาก ขึ้น
I have to take medicine all my life.
แล้วก็ต้องเหมือนกับกินยาตลอดทั้งชีวิต
That's how you used to believe about yourself.
คุณเองก็เคยเชื่อแบบนี้เกี่ยวกับตัวเอง
But now the gospel says,
แต่ตอนนี้ข่าวประเสริฐได้บอ กว่า
by his stripes you were healed,
ด้วยรอยแผลเฆี่ยนของพระองค์นั้นคุณหายดีแล้ว
that we can go from strength to strength,
ทำให้เราสามารถจะเห็นความเข้มแข็งแล้วก็เข้มแข็งมาก ขึ้นได้
that the power of resurrection is on the inside of us.
เพราะว่าฤทธานุภาพแห่งการฟื้นคืนพระชนนั้นตอนนี้อยู่ใน เรา
And now you embrace this truth and think according to this truth of the gospel.
คุณก็เลยเปิดใจที่จะยอมรับความเป็นจริงตรงนี้แล้วก็เชื่อตามข่าวประเสริฐ นั้น
And you start believing
ทำให้คุณเชื่อ
that you can be healthy at any age,
ว่าไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ คุณก็ยังสามารถจะสุขภาพแข็งแรง ได้
That no sickness and disease can touch you
ไม่มีความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บใดๆที่จะแตะต้องคุณได้
at any age.
ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม
That you don't have to live your whole life taking medicine after medicine after medicine.
คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเจ็บป่วยแล้วก็กินแต่ยาไปตลอดทั้งชีวิต
That's repentance.
เพราะนั่นก็คือการกลับใจ เหมือนกัน
Because now you have elevated thinking.
เพราะตอนนี้เนี่ยคุณได้ยกระดับความคิดของคุณขึ้นมา แล้ว
You're agreeing with the gospel.
คุณได้เห็นด้วยกับข่าวประเสริฐ แล้ว
See, that is repentance.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการกลับใจ
Maybe you used to think before,
ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยคิด ว่า
you are poor, you'll always be poor, your family has always been poor.
คือครอบครัวของคุณยากจนตัวคุณก็ยากจนแล้วคุณก็คงจะยากจนแบบนี้ไปตลอด
But now the gospel says,
แต่ตอนนี้ข่าวประเสริฐบอกกับคุณว่า
Jesus took our curse.
พระเยซูนั้นได้รับเอาคำสาปแช่งของเรา ไป
He took our poverty on the cross
พระองค์ได้รับความยากจนของเราไปตรึงไว้ที่ กางเขน
so that we can be in covenant with God who supplies all our needs.
เพื่อเราจะได้เป็นผู้ที่มีพันธสัญญากับพระเจ้าและพระเจ้าจะเป็นผู้ทรงจัดเตรียมทุกความจำเป็นให้กับ เรา
So you take these truths
คุณก็นำเอาความจริงนี้ มา
and you agree with these truths
แล้วก็เห็นด้วยตามความจริงนี้
and you believe
แล้วคุณเชื่อ
that you're blessed,
ว่าคุณเองเนี่ยได้รับพระพร แล้ว
that you are under God's provision.
คุณตอนนี้มีชีวิตอยู่ภายใต้การจัดเตรียมของพระเจ้า
Repentance has taken place.
การกลับใจก็กำลังเกิดขึ้นภายใน คุณ
And so, brothers and sisters, this is what Jesus is saying.
พี่น้องทุกๆคนครับและนี่แหละคือสิ่งที่พระเยซูได้พูดเอา ไว้
The gospel is powerful,
ข่าวประเสริฐนั้นมีฤทธิเดช
but we need to believe the truth of the gospel.
แต่เราก็ต้องเชื่อในความจริงของข่าวประเสริฐด้วย
And to believe,
แล้วการที่เราจะเชื่อได้ นั้น
we need to repent.
เราก็ต้องกลับใจ
It means change our thinking,
นั่นหมายความว่าเราต้องเปลี่ยนความคิดของเราก่อน
agree with the gospel.
คือเราจะต้องปรับความคิดของเราให้เห็นด้วยกับข่าวประเสริฐ
I pray
ผมขออธิษฐาน นะครับ
that you will experience the power of the gospel in all areas of your life.
ว่าคุณเองจะได้รับประสบการณ์กับฤทธิเดชของข่าวประเสริฐในทุกด้านของชีวิตเลย
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะ ครับ
And Father, we thank you for this glorious gospel.
พระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับข่าวประเสริฐที่เต็มไปด้วยสง่าราศี
Thank you for all the benefits made available to us.
และขอบคุณสำหรับผลประโยชน์ดีๆทั้งหมดที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรา
Today we make the choice
วันนี้เราขอตัดสินใจ
to receive these truths,
ที่เราจะรับเอาความจริงนี้
to put these truths in our minds,
เพื่อที่เราจะได้ใส่ความจริงนี้เข้ามาในความคิดของ เรา
and to think in line with the gospel.
แล้วเราก็จะคิดให้ตรงกันกับข่าวประเสริฐ
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. All right, have a wonderful day. We'll see you again tomorrow.
ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนเลยนะครับแล้วยังไงพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่